ท่ามกลางเทือกเขาที่ทอดยาวดูราวกับไร้ที่สิ้นสุดภายใต้เมฆที่ล่องลอยเหนือภูเขามีภูเขาที่มีรูปร่างคล้ายกระบี่สองเล่มปักอยู่ตั้งตระหง่านอยู่ที่ความสูงราว 10,000 ฟุตและกว้างราว100 เมตร ภูเขารูปร่างเหมือนกระบี่ทั้งสองเล่มนี้สูงชันเป็นอย่างมากและดูคล้ายกับเทพสององค์ได้ปักกระบี่ของพวกเขาลงบนพื้นพิภพที่ซึ่งไม่มีทางที่ผู้คนจะปีนป่ายขึ้นมาบนภูเขาแห่งนี้ได้ณจุดสูงสุดของยอดเขาทั้งสองนี้ยอดเขาทั้งสองนี้ห่างกันไม่ถึง100 เมตรมันถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาซึ่งบดบังวิสัยทัศน์แต่อย่างไรก็ถึงมันจะพร่ามัวแต่มันก็ยังคงที่จะสามารถมองเห็นคนสองคนยืนอยู่เหนือภูเขาที่ตั้งตระหง่านนั้นด้วยท่าทีสงบและนิ่งงันราวกับรูปปั้นหินมีเพียงเสื้อผ้าของพวกเขาที่ปลิวไสวไปตามสายลมซึ่งพัดกระหน่ำจากบนฟากฟ้า ระหว่างชายสองคนคนหนึ่งเป็นเพียงชายหนุ่มอายุไม่เกิน20 ปีชายหนุ่มมีใบหน้าที่หล่อเหลางดงามอย่างไร้ที่ติอาจกล่าวได้ว่ารูปโฉมของเขานั้นเป็นที่ต้องตาของสตรีทั่วโลกภายใต้ดวงตาที่แสนจะอ่อนโยนนั้นมีเสน่ห์น่าดึงดูดใจเป็นพิเศษคล้ายกับว่ามันจะสามารถครอบงำจิตวิญญาณใครก็ได้ ชายหนุ่มมีผมดำยาวถึงเอวมันไม่ได้ถูกมัดไว้มันถูกปล่อยให้พริ้วไปมาอย่างอิสระตามกระแสลมที่รุนแรงราวกับกำลังร่ายรำด้านหลังของเขามีกระบี่หนึ่งเล่มที่ซึ่งถูกห่อด้วยผ้าสีขาวส่วนด้ามกระบี่ที่เผยออกมามีความงดงามประณีตเป็นอย่างมากสลักไว้ด้วยสองคำอย่างชัดเจนวายุโปรยแต่ที่น่าประหลาดคือกระบี่เล่มนี้ไม่ได้ผูกติดกับอะไรแต่สามารถติดอยู่บนหลังของชายหนุ่มได้โดยไม่ตกลงมา ยากที่จะอธิบายได้ ชายหนุ่มคนนี้มีนามว่าเจี้ยนเฉินเขาได้รับสมญานามว่าเทพกระบี่นามนั้นเป็นที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสวรรค์และยุทธภพด้วยเพลงกระบี่ที่รวดเร็วและสมบูรณ์แบบอาจถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์กระบี่ในหมู่คนรุ่นราวคราวเดียวกันแม้ว่าเขาอายุเพียง 20 ปีเขาก็ได้ก้าวผ่านขอบเขตที่เหนือกว่าผู้อื่น รายละเอียดเกี่ยวกับเจี้ยนเฉินนั้นไม่ได้เป็นที่รู้จักกันมากนักในเจียงหูนอกจากทราบเพียงว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มกำพร้าและไม่ได้สังกัดสำนักหรือนิกายใดความเป็นมาของเขานั้นยังคงเป็นปริศนาและไม่รู้ว่ารูปแบบอันแข็งแกร่งของวิทยายุทธหรือแม้กระทั่งเพลงกระบี่นั้นเขาได้เรียนรู้มาจากที่ใด ในภูเขาอีกด้านหนึ่งที่ไกลจากเด็กหนุ่มไปไม่ถึง100 เมตรมีชายแก่ที่ซึ่งอายุราว 50-60 ปีเขามีร่างกายใหญ่โตสวมเสื้อทับด้วยเสื้อคลุมสีดำดวงตาที่มีชีวิตชีวาเต็มไปด้วยจิตวิญญาณมันส่องประกายออกมาสายตาของเขาเฉียบคมดั่งใบมีดที่คมกริบทำให้ไม่มีใครกล้ามองเขาตรงๆในมือของชายแก่คนนี้คือกระบี่เล่มใหญ่สีดำแต่ที่น่าประหลาดใจคือกระบี่ใหญ่เล่มนั้นเป็นกระบี่ไร้คม ชายแก่คนนี้มีนามว่าตกโกคิ้วป่าย เขาเป็นคนที่หายตัวไปจากยุทธภพมากว่า100 ปีแล้วชื่อตกโกคิ้วป่ายเป็นเพียงแค่ฉายาเท่านั้น ไม่มีผู้ใดทราบถึงชื่อและตัวตนที่แท้จริง เพราะว่าใน100 ปีที่ผ่านมา เขาได้เอาชนะผู้คนที่แข็งแกร่งและอัจฉริยะหาตัวจับยากมามากมายนับไม่ถ้วน จนถึงวันนี้คนที่ทราบข้อมูลของตกโกคิ้วป่ายและยังมีชีวิตรอดอยู่ก็ดูจะเหลือน้อยเต็มที ถึงกระนั้นชื่อเสียงของเขานั้นได้ส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น 100 ปีมานี้ความแข็งแกร่งของเขาได้เพิ่มมากขึ้น จนตอนนี้ไม่มีผู้ใดทราบว่าเขาแข็งแกร่งขนาดไหน ในความเงียบงันตกโกคิ้วป่ายมองไปยังเจี้ยนเฉินที่อายุราว 20 ปีซึ่งอยู่ห่างราว 100 เมตรสายตาของเขาคมกริบดุจใบกระบี่และในบางครายังส่องประกายเยือกเย็น เจี้ยนเฉินแม้ว่าเจ้ายังเยาว์วัยนักแต่ความแข็งแกร่งไม่ด้อยไปกว่าข้าเลย เจ้าประสบความสำเร็จในเส้นทางสายกระบี่ สิ่งที่ข้ายังได้แต่หวังแต่ช่างน่าเสียดายที่เจ้าสังหารศิษย์รักเพียงคนเดียวของข้า ข้าจึงไม่มีทางเลือกอื่นข้าจำเป็นต้องแก้แค้นให้เขาวันนี้ข้าจะทวงคืนความยุติธรรมให้แก่ศิษย์ข้า ตกโกคิ้วป่ายกล่าวอย่างหนักแน่น น้ำเสียงที่เคยสงบก่อนหน้านี้กลับเริ่มเต็มไปด้วยความกระหายเลือดอันน่าหวาดหวั่นที่ทำให้ผู้คนถึงกับสั่นกลัว ใบหน้าของเจี้ยนเฉินสงบนิ่งเขามองไปยังตกโกคิ้วป่ายอย่างไม่สะทกสะท้าน เสื้อคลุมยาวสีขาวกระพือไปตามกระแสลม ผมที่ยาวถึงเอวโบกพัดไปมาราวกับกำลังเริงระบำ จะตำหนิข้าในเรื่องนั้นไม่ได้สิทธิ์ของท่านรนหาที่ก่อนหากแต่สิ่งเดียวที่ท่านควรตำหนิก็คือศิษย์ท่านฝีมืออ่อนด้อยเองจนกระทั่งมันต้องตายด้วยกระบี่ของข้า ริมฝีปากของเจี้ยนเฉินเปิดเล็กน้อยและเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงอันนุ่มนวล ตกโกคิ้วป่ายหัวเราะด้วยความโกรธ เยี่ยมเยี่ยมยอดฝีมืออ่อนด้อยเช่นนั้นหรือ ในวันนี้ข้าขอว่าเจ้ามีประสบการณ์มากแค่ไหน ให้ชายแก่คนนี้ได้เห็นสิว่ากระบี่วายุโปรยของเจ้าจะสามารถสังหารข้าได้เช่นไร ขณะที่กล่าวตกโกคิ้วป่ายได้ตวัดกระบี่ของเขา ปราณกระบี่อันแรงกล้าจำนวนมากไหลพุ่งออกจากตัวกระบี่ไปหาเจี้ยนเฉินซึ่งอยู่ห่างออกไป100 เมตรราวกับสายฟ้าฟาด เจี้ยนเฉินมีใบหน้าเยือกเย็นกระบี่ได้ถูกชักออกจากฝักเป็นกระบี่สองคมยาว 1.3 เมตรกว้าง 2 นิ้วส่องประกายสีขาวนวลจากนั้นกระบี่ของเขาได้แทงออกไปอย่างรวดเร็ว ปราณกระบี่ที่แข็งแกร่งพุ่งเข้าหาปราณกระบี่ที่ตกโกคิ้วป่ายส่งมาด้วยความเร็วที่ไม่สามารถมองเห็นได้ ปัง ปราณกระบี่ทั้งสองปะทะกันเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ระลอกพลังที่แข็งแกร่งแผ่กระจายออกไปทั่วทิศทาง ทำให้หมอกและเมฆโดยรอบจางหายไป หลังจากนั้นเจี้ยนเฉินและตกโกคิ้วป่ายทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกัน พวกเขาทะยานออกจากยอดเขาในตอนแรกมายังจุดกึ่งกลางของยอดเขาทั้งสองและเริ่มการต่อสู้กันอย่างดุเดือดกลางเวหา กระบวนท่าโจมตีของพวกเขารวดเร็วมาก เสียงจากการปะทะและเสียดสีกันของอาวุธดังกังวานไร้สิ้นสุด บริเวณที่พวกเขาต่อสู้มีปราณกระบี่ที่แข็งแกร่งพวยพุ่งออกมาทุกทิศทาง ก่อให้เกิดหลุมขนาดยักษ์บนยอดเขาซึ่งรายล้อมพวกเขาอยู่ เศษหินนับไม่ถ้วนได้ตกสู่พื้นด้านล่างจากความสูงราว1,000 เมตร เพียงแค่ไม่กี่ลมหายใจเจี้ยนเฉินและตกโกคิ้วป่ายได้ปะทะกันนับหลายร้อยกระบวนท่า จากนั้นทั้งคู่ได้เหาะกลับไปยังยอดเขาเดิมอีกครั้ง แต่เดิมเสื้อผ้าของพวกเขานั้นไม่มีร่องรอยความเสียหายแต่ตอนนี้ปรากฏร่องรอยฉีกขาดมากมาย ตกโกคิ้วป่ายมีท่าทางจริงจัง กระบี่ที่รวดเร็วนั่นมันอะไรกัน ไม่สงสัยเลยว่าทำไมผู้คนในเจียงหูถึงไม่มีใครสามารถเอาชนะเจ้าได้ แต่ทว่ามันไร้ประโยชน์เมื่ออยู่ต่อหน้าข้าตกโกคิ้วป่ายชะงักก่อนพูดต่อว่า ถ้ายังเป็นเช่นนี้อยู่ต่อไปคงยากที่จะตัดสินผลแพ้ชนะข้าว่าพวกเราควรตัดสินกันด้วยการโจมตีเพียงกระบวนท่าเดียว โดยใช้กระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุด ทันใดนั้นตกโกคิ้วป่ายได้ระเบิดพลังออกมา มันดูเหมือนกระบี่ขนาดยักษ์พุ่งทะลุสู่ท้องฟ้า ใบหน้าของเจี้ยนเฉินเปลี่ยนเป็นจริงจัง จากนั้นเขาได้ปลดปล่อยพลังจำนวนมากออกมา ไม่ด้อยไปกว่าตกโกคิ้วป่ายเลย คลื่นพลังของทั้งสองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปกคลุมท้องฟ้าและพื้นดินเติมเต็มไปทั่วอาณาเขตคลื่นพลังของทั้งสองแผ่เข้าปกคลุมภูเขาทั้งลูก แม้แต่เมฆบนท้องฟ้าก็ได้กลายไปเป็นหลุมขนาดใหญ่จากพลังของทั้งสองคน กระแสลมอันบ้าคลั่งเริ่มส่งเสียงกรีดร้อง เสียงบาดแก้วหูคล้ายกับผู้ที่กำลังเริ่มให้อยู่ในกระแสลม ด้านล่างในป่ามีสัตว์ป่าจำนวนนับไม่ถ้วน ส่งเสียงกรีดร้องด้วยความสะพรึงกลัว พวกมันวิ่งหนีออกไปจากอาณาเขตให้ไกลที่สุดเท่าที่พวกมันจะทำได้ ความแข็งแกร่งของพวกเขากำลังพุ่งทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมพร้อมปลดปล่อยกระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขา แกรก แกรก ไม่ไกลจากภูเขาต้นไม้ขนาดเล็กไม่อาจต้านทานพลังของทั้งสองได้ มันได้หักและแตกเป็นชิ้นๆ มันได้ปลิวขึ้นฟ้าแล้วลอยไปจากที่แห่งนั้น ขณะที่พลังของเจี้ยนเฉินและตกโกคิ้วป่ายกำลังพุ่งทะยานขึ้น กระแสพลังปราณที่ไหลเชี่ยวอยู่รอบตัวพวกเขาทำให้ต้นไม้ใบหญ้าในอาณาเขตต่างถูกกดลงบนพื้นต่อหน้าพวกเขา แม้กระทั่งต้นไม้ขนาดใหญ่ยังเริ่มสั่นไหว ในเวลาเดียวกันกระบี่วายุโปรยในมือของเจี้ยนเฉินได้เปล่งแสงสีขาว ในขณะที่กระบี่หนักของตกโกคิ้วป่ายได้ปรากฏแสงสีดำมันวาว พลังปราณที่หมุนเวียนรอบชายทั้งสองได้แข็งแกร่งขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นอีก จนกระทั่งร่างกายของเจี้ยนเฉินปกคลุมด้วยแสงสีขาวโดยสมบูรณ์ ขณะที่ร่างของตกโกคิ้วป่ายปกคลุมไปด้วยแสงสีดำ ทั้งสองได้จางหายไปเหลือเพียงลำแสงที่มีสีตัดกัน ชิง กระบี่วายุโปรยปลายของเจี้ยนเฉินได้ถูกเติมเต็มไปด้วยแสงแห่งความรุ่งโรจน์ กระบี่ของเขาเริ่มสั่นไหวจากปราณกระบี่ที่ทรงพลังจนใครก็ต้องรู้สึกตกใจและทนไม่ไหว ผมและเสื้อคลุมสีขาวของเขากระพือไปตามกระแสลมอย่างบ้าคลั่ง ร่างของเขาลอยค้างอยู่กลางอากาศ มองดูคล้ายกับเทพสงครามที่แข็งแกร่งจนไม่สามารถเอาชนะได้ ความแข็งแกร่งของทั้งสองเพิ่มจนถึงขีดสุด ทันใดนั้นพวกเขาคำรามออกมาอย่างบ้าระห่ำ เสียงคำรามได้สั่นสะเทือนสวรรค์ราวกับฟ้าผ่า ทันใดนั้นแสงสีขาวอันงดงามและแสงสีดำมืดมัวได้เข้าปะทะกันด้วยความเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่มีเสียงใดๆเกิดขึ้นเมื่อทุกอย่างได้สงบลงเจี้ยนเฉินและตกโกคิ้วป่ายได้ยืนสลับตำแหน่งกัน พวกเขาทั้งสองต่างมีสีหน้าซีดเซียว บนหน้าอกของเจี้ยนเฉินได้มีเลือดไหลทะลักออกมา ทันใดนั้นมันได้ย้อมเสื้อคลุมสีขาวบริสุทธิ์ให้กลายเป็นสีแดง จากการปะทะกันครั้งนี้กระบี่หนักของตกโกคิ้วป่ายได้แทงทะลุหัวใจของเจี้ยนเฉิน เช่นเดียวกันตกโกคิ้วป่ายได้สูญเสียแขนขวาของเขาไป ซึ่งหมายความว่าเขาไม่สามารถจับกระบี่ได้อีกต่อไป กระบี่หนักของเขาได้ร่วงหล่นลงไปจากหน้าผาด้านใต้กว่า1,000 เมตร ในเวลาที่เขาได้แทงทะลุหัวใจเจี้ยนเฉิน เขาต้องสูญเสียแขนขวาของเขาเป็นการแลกเปลี่ยน เจี้ยนเฉินยืนอย่างสงบบนยอดเขาเลือดได้พุ่งออกจากปากใบหน้าของเขาซีดลงเรื่อยๆเพียงแค่เวลาไม่นานใบหน้าของเขาก็ได้ซีดราวกับกระดาษ หัวใจของเขาได้ถูกแทงโดยกระบี่ของตกโกคิ้วป่าย ความตายกำลังจะมาเยือนเขาอย่างไม่ต้องสงสัย 555 ทันใดนั้นตกโกคิ้วป่ายที่ยืนอยู่บนยอดเขาก็หัวเราะออกมาแล้วกล่าวว่า เจี้ยนเฉินด้วยความสามารถระดับเจ้าถ้าให้เวลาอีกไม่กี่ปีเจ้าก็สามารถเอาชนะข้าได้อย่างไม่ต้องสงสัย แต่น่าเสียดายแม้ตอนนี้เจ้าจะแข็งแกร่งไม่ด้อยไปกว่าข้า เจ้าก็ยังคงต้องตายด้วยน้ำมือของข้า เมื่อพูดถึงตรงนี้ตกโกคิ้วป่ายถอนหายใจแล้วกล่าวต่อ เฮ้อ ต้องให้คนแก่เช่นข้ามาเห็นอัจฉริยะได้ตายลง ช่างเป็นอะไรที่น่าเศร้าแต่ว่าข้าจำเป็นต้องทำเพื่อแก้แค้นให้ศิษย์ของข้า การรับรู้ของเจี้ยนเฉินเริ่มช้าลง เขาได้ถูกตัดขาดจากพลังแห่งชีวิต เขาปิดตาของเขาในตอนนั้นความเงียบสงบได้มาเยือนเขา สำหรับเขาความตายไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่อย่างใด หลังจากที่เขาได้ออกเดินทางหลายปีไปทั่วยุทธภพ เขาได้สังหารผู้คนไปมากมายจนเขารู้สึกชินชาความรู้สึกเพียงอย่างเดียวที่ยังหลงเหลือในใจของเขาคือเขาไม่มีโอกาสที่จะได้บรรลุถึงจุดสุดยอดในเส้นทางกระบี่ ขณะที่เจี้ยนเฉินดำดิ่งลงไปในตัวของเขา ทันใดนั้นก็ได้มีความรู้สึกแปลกประหลาดเข้ามาในใจของเจี้ยนเฉิน มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญวิญญาณของเจี้ยนเฉินได้หลอมรวมเข้ากับกระบี่เล่มยาวของเขา เขาคือกระบี่กระบี่คือเขาทั้งสองล้วนไม่แตกต่างกันในที่สุดกระบี่ก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของเขา ในขณะเดียวกันพลังงานบริสุทธิ์จำนวนมหาศาลได้ตกลงมาจากท้องฟ้า พุ่งไปยังจิตใจของเขามันรวมเข้ากับจิตวิญญาณของเจี้ยนเฉินได้อย่างสมบูรณ์แบบ พลังงานโลกได้ไหลเข้าสู่เขาอย่างต่อเนื่อง เจี้ยนเฉินรู้สึกได้ว่าจิตวิญญาณของเขาแข็งแกร่งขึ้นรวดเร็ว ทันใดนั้นวิญญาณของเขาได้ออกจากกลาง ขึ้นไปอยู่บนภูเขาสิ้นสุดในขณะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในระยะ 5,000 เมตรปรากฏขึ้นชัดเจนในใจของเขา แม้กระทั่งการเคลื่อนไหวของยุงตัวหนึ่งบนพื้นดิน ก็สามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจน ในขณะที่เขาใกล้จะตายนั้นเขาก็ได้บรรลุขั้นสูงสุดทันใดนั้นกระบี่ในมือของเจี้ยนเฉินเริ่มที่จะควบคุมตัวมันเองมันเหมือนกับว่ากระบี่ยาวเล่มนี้มีชีวิตจิตใจของมันเองกระบี่ได้พุ่งตรงไปยังตกโกคิ้วป่ายราวกับสายฟ้าฟาดด้วยความเร็วสูงมากๆความเร็วของกระบี่นั้นน่าเหลือเชื่ออย่างมากตอนที่ตกโกคิ้วป่ายตั้งรับนั้นกระบี่ก็ได้มาถึงลำคอของเขากระบี่เล่มนี้มีปราณกระบี่ที่รุนแรงไม่ธรรมดานักตกโกคิ้วป่ายตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวขณะที่กระบี่ได้เจาะทะลวงคอของเขาหลังจากสิ้นสุดการโจมตีหมอกได้ปรากฏขึ้นที่ด้ามจับของกระบี่หมอกนั้นหมุนวนกลางอากาศชั่วครู่ก่อนที่กระบี่จะกลับมาสู่มือของเจี้ยนเฉิน หลุมขนาดเท่ากำปั้นปรากฏขึ้นช้าๆตรงบริเวณกลางของลำคอของตกโกคิ้วป่ายปลายกระบี่ได้ขยายบาดแผลออกในขณะที่มันแทงผ่านคอตกโกคิ้วป่ายบาดแผลได้ขยายตัวขึ้นเท่าหากไม่เป็นเช่นนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่กระบี่เล่มบางจะสามารถสร้างบาดแผลใหญ่ขนาดนั้นได้ ดวงตาของตกโกคิ้วป่ายเบิกกว้างขณะที่เขาจ้องมองกระบี่อย่างไม่อยากเชื่อในสิ่งที่มองเห็นหลังจากนั้นมันได้เห็นการกระทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เขาได้ขยับปากอย่างช้าๆพยายามที่จะพูดบางอย่างแต่โชคร้ายที่ลำคอของเขาได้ถูกแทงทะลุทำให้เขาพูดไม่ออกด้วยการมองครั้งสุดท้ายอย่างไม่อยากเชื่อและสยองเขาได้ทรุดลงบนพื้นและไม่ได้ลุกขึ้นมาอีกเลย เจี้ยนเฉินจับกระบี่ของเขาเงียบๆก่อนที่เขาจะมองไปยังศพของตกโกคิ้วป่ายเสียงสำลักลมหายใจได้ออกมาจากปากของเขามันเป็นลางร้ายเขาไม่คิดว่าในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเขาสามารถที่จะทะลวงเข้าสู่ขอบเขตเทพกระบี่แต่อย่างไรก็ตามมันก็ไร้ค่าขณะที่ตัวของเขาเองใกล้จะจบสิ้นลง เขาถอนหายใจออกมาตาของเจี้ยนเฉินค่อยๆพร่ามัวลงเรื่อยๆแม้ว่าเขาได้ทะลวงได้เพิ่มขีดความสามารถแก่ร่างกายเขาแล้วมันเป็นการยากที่จะหลีกหนีความตายพ้นได้โดยเฉพาะเมื่ออวัยวะภายในถูกแทงเช่นนี้ หลังจากนั้นไม่นานเจี้ยนเฉินได้ตกตายตามตกโกคิ้วป่ายไปยังภพหน้าร่างของเขาร่วงหล่นสู่พื้นและได้ตกลงสู่เหว หลังจากที่เจี้ยนเฉินร่วงหล่นไปบริเวณที่เขาและตกโกคิ้วป่ายได้ร่วงไปนั้นเกิดการสั่นสะเทือนอย่างมากมันเหมือนกับยอดเขาที่มีรูปร่างคล้ายกระบี่เกิดเสียงดังออกมาได้สั่นสะเทือนถึงสวรรค์และได้แยกออกจากกันก้อนหินขนาดใหญ่และก้อนหินอื่นๆได้ร่วงหล่นสู่เชิงเขาเกิดหิมะถล่มในทุกทิศทางท้องฟ้าได้เปลี่ยนเป็นสีม่วงและสีเขียวและสวรรค์กับปฐพีได้ส่องสว่างสีต่างๆสลับสับเปลี่ยนไปมาและผสมผสานกันจนกลายเป็นภาพที่งดงามยิ่งมันน่าเสียดายที่เจี้ยนเฉินและตกโกคิ้วป่ายต่างไม่รอดชีวิตที่จะได้เห็นมันภายหลังจากนี้ ภายในคฤหาสน์ที่หรูหราและกว้างใหญ่ภายในห้องได้รับการตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามด้านนอกห้องกลุ่มคนได้รวมตัวกันอยู่มีชายหนุ่มผู้เดินไปมาอย่างกระสับกระส่ายที่หน้าประตู ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เขาดูอายุราวสัก30 ปีและเขามีออร่าที่สูงส่ง แม้ว่าเขายังอายุไม่น้อยผู้อื่นก็สามารถเห็นได้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นชายหนุ่มรูปงามในอดีต เขาได้สวมชุดฉางเป่าเงินลายทองซึ่งทำให้เขาดูหล่อเหลายิ่งขึ้น และให้ความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของคฤหาสน์ ใบหน้าของเขาดูเด็ดเดี่ยวแม้แต่คิ้วยังขมวดเข้าหากันจนแน่น ห่างออกไป3 เมตรจากห้องกลุ่มคน30 คนตั้งแต่หนุ่มยันแก่ ต่างยืนเรียงรายอย่างกระวนกระวาย ผู้ที่อาวุโสของกลุ่มนี้อยู่ในวัย 60-70 ปีด้วยผมสีขาวและใบหน้าเหี่ยวย่น อย่างไรก็ตามแม้อายุของเขาเป็นเช่นนี้แต่ดวงตาของพวกเขานั้นสามารถทำให้ผู้คนสั่นไหวราวกับแสงจากพระเจ้าที่ซึ่งประหัตประหารผู้คนจำนวนผู้คนที่หวาดกลัวว่าจะโดนพวกเขาทำร้ายนั้นมากมาย ดังนั้นผู้คนจึงไม่สามารถที่จะปฏิบัติต่อเขาเหมือนคนแก่ที่อ่อนแอไปได้เสียทั้งหมด แต่ชายวัยกลางคนที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์ด้วยพละกำลังของพยัคฆ์และมังกรผสานกัน และคนของเขาอายุราวๆ 30-40 ปีดูภูมิฐานและดวงตาไม่ได้บอกถึงสิ่งใด ด้วยการมองเพียงครั้งเดียวมันชัดเจนว่ากลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มของคนสามัญทั่วไป และภายในห้องที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาได้ยินเสียงของหญิงสาวที่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นมา ผู้หญิงเบ่งต่อไปเจ้าค่ะทารกกำลังจะออกมาแล้วข้าขอย้ำอีกครั้งว่าทารกกำลังจะออกมาแล้วเจ้าค่ะหญิงสูงวัยกล่าวด้วยน้ำเสียงซึ่งเต็มไปด้วยความร้อนใจผู้ที่ได้ยินเสียงนี้สามารถบอกได้ว่าเจ้าของเสียงเป็นหญิงสูงวัย ภายนอกห้องชายวัยกลางคนผู้ที่กำลังเดินไปมาด้วยความวิตกกังวลได้ตัวแข็งเทื่อและพูดอย่างเร่งรีบว่าไฮ จุดจุดนี่ผ่านมาทั้งวันทั้งคืนแล้วหยุนเอ๋อยังไม่คลอดอีกหรือหากยืดเยื้อมากกว่านี้ข้ากลัวว่าหยุนเอ๋ออาจจะประสบปัญหาก็ได้แม้กระทั่งเสียงของชายผู้นี้ยังเต็มไปด้วยความกังวลอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นายท่านอย่าได้เป็นกังวลมากนักฮูหยินจะต้องไม่เป็นอะไรอย่างแน่นอนท่านลืมแล้วหรือว่าฮูหยินเป็นถึงเซียนผู้เชี่ยวชาญแสงผู้อาวุโสผมขาวพูดขึ้นมาด้วยความมั่นใจแต่ใบหน้าของเขายังไม่อาจซ่อนความเป็นกังวลไว้ได้ เอ๊ะเจ้าของคฤหาสน์ในชุดฉางเป่าเริ่มถอนหายใจออกมาอีกคราซ้ำแล้วซ้ำเล่าความกังวลและกระวนกระวายบนใบหน้าไม่ได้ลดลงไปแม้แต่น้อย ในที่สุดหลังจากที่หลายๆคนได้รออยู่ข้างนอกกว่าหนึ่งชั่วยามเสียงตื่นเต้นได้ออกมาจากภายในห้องนายท่านนายท่าน ฮูหยินหยุนเอ๋อคลอดแล้วนางคลอดบุตรอย่างปลอดภัยและยังเป็นถึงทารกเพศชายน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นดังก้องไปทั่วบ้าน เมื่อได้ยินเช่นนั้นชายวัยกลางคนที่กำลังรอด้วยท่าทีกังวลได้กลายเป็นอ้าปากค้างความวิตกกังวลบนใบหน้าของเขาได้ถูกแทนที่ด้วยความปิติยินดีเขาเดินมาอย่างเป็นสุขเขาไม่รู้จะพูดคำใดออกมาในตอนนี้และเขาเปิดประตูอย่างรวดเร็วราวกับว่าไม่มีประตูอยู่แต่แรกความเร็วของเขานั้นไม่น่าเชื่อไม่มีชายคนใดที่จะสามารถดึงประตูได้เร็วเท่าที่เขาได้กระทำลงไป ชายวัยกลางคนได้มาอยู่ข้างเตียงในชั่วอึดใจและนั่งลงข้างๆใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความเป็นห่วงสตรีที่นอนอยู่บนเตียงหยุนเอ๋อเจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง เจ้าทำได้ดีมากแม้ว่าเขาจะตื่นเต้นแต่น้ำเสียงของเขายังคงอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความกังวล บนเตียงมีสตรีวัย20ปลายรูปลักษณ์ของนางงดงามล่มเมืองใบหน้าของนางซีดดูเหนื่อยอ่อนมากและมีเหงื่อไหลออกมาแต่ก็ยังคงดูดีอยู่ สตรีผู้นี้มองไปยังชายที่อยู่ข้างๆนางด้วยท่าทีเหนื่อยอ่อนและยิ้มให้ท่านพี่ขอข้าดูหน้าลูกหน่อย โอ้ได้สิตราบเท่าที่หยุนเอ๋อไม่เป็นอะไรชายคนนั้นยิ้มด้วยความปิติยินดีเขาได้หันไปมองเด็กที่ห่อด้วยผ้าในอ้อมแขนของหมอตำแยตอนที่เขากำลังจะพูดคิ้วของหมอตำแยขมวดเข้าหากันและใจจดใจจ่อกับทารกที่กำลังอุ้มอยู่แขนของนางแข็งเทื่อและพูดพึมพำออกมาร้องสิเจ้าหนูน้อยร้องออกมาสิเจ้าหนูน้อยเป็นอะไรไปเหตุใดเจ้าไม่ร้อง มันแปลกอะไรอย่างนี้ข้าทำคลอดเด็กมามากมายและแม้ว่ายังไม่ถึงพันแต่ข้าก็ช่วยทำคลอดมากว่า900ครั้งอย่างไรก็ตามนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นเด็กแรกเกิดไม่ร้องไห้ แต่ในเวลาเดียวกับที่หมอตำแยพูดชายทั้งหมดที่อยู่ด้านนอกได้เข้ามาในห้องแต่ละคนมีรอยยิ้มอยู่บนหน้าของพวกเขาบางคนในกลุ่มพวกเขาได้เริ่มแสดงความยินดีต่อสตรีที่อยู่บนเตียง ชายวัยกลางคนยังคงยิ้มกว้างและพูดกับสตรีว่ายุนเอ๋อเจ้าพักผ่อนก่อนนะข้าจะพาลูกมาเดี๋ยวนี้ล่ะชายคนนั้นได้ลุกขึ้นและเดินไปหาหมอตำแยมีอะไรหรือ มีปัญหาอันใดเกี่ยวกับเด็กงั้นหรือเสียงของชายผู้นี้ลดต่ำลงเล็กน้อยบางครั้งเด็กที่เพิ่งเกิดมาอาจมาพร้อมโรคเรื่องขึ้นนี้มันไม่ได้ผิดปกติแอละมันเกิดขึ้นบ่อยครั้งเขากลัวว่าเด็กที่เกิดมาใหม่นั้นจะเกิดมาพร้อมกับปัญหาบางอย่าง เมื่อได้ยินคำถามของเขาใบหน้าของหมอตำแยเต็มไปด้วยความกังวลขณะที่มองไปยังเขาและพูดด้วยความเคารพว่านายท่านนายน้อยไม่มีปัญหาอันใดข้าเพียงแค่รู้สึกไปเองด้วยประสบการณ์กว่า10 ปีของข้าเด็กที่คลอดใหม่ทุกคนจะร้องเสียงดังกันหมดมีเพียงนายน้อยเท่านั้นที่ต่างออกไปดูนี่สิคะแม้ว่าเขาจะเพิ่งกำเนิดมาเขาไม่ได้ส่งเสียงร้องออกมาสักแอะเหตุการณ์เช่นนี้มันแปลกมากเจ้าค่ะ หน้าผากของชายคนนั้นมีรอยย่นขึ้นมาเขามองไปที่ทารกที่ห่อผ้าอยู่ดวงตาทารกส่องประกายบริสุทธิ์ไร้เดียงสาพวกเขาได้มองเด็กคนนี้ไปทั่วร่างกายจากที่เขามองระยะหนึ่งและครู่ต่อมาเขาก็มองมาอีกครั้งเด็กคนนี้ช่างน่ารักมากๆและจากที่มองเขาแล้วไม่น่าที่จะเกิดปัญหาใดกับเขา อย่างไรก็ตามชายคนนี้ไม่ได้สังเกตว่าภายในส่วนลึกของดวงตาที่เป็นประกายของทารกนั้นไม่ได้ไร้เดียงสาในความเป็นจริงดูเหมือนว่าดวงตาของทารกผู้นี้นั้นเต็มไปด้วยบางอย่างมากมายโดยที่หากเขาสังเกตเห็นเขาคงไม่อยากเชื่อมัน เมื่อเขาวางมือเหนือทารกเขาได้เห็นถึงแสงสีเหลืองทันใดนั้นมันได้ลอยรอบๆมือของทารก เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวของชายวัยกลางคน ใบหน้าของหมอตำแยกลายเป็นไม่สบายใจ นางเป็นเพียงแค่หมอตำแยเป็นชนชั้นต่ำสุดในสังคมแต่นางกลัวว่าหากมีปัญหาเกิดขึ้นกับเด็ก หากเป็นเช่นนั้นชายคนนี้ก็จะโทษนางและหากนางไม่สามารถที่จะชดใช้ได้ แม้ในความจริงเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนางทางใดทางหนึ่ง นางก็ไม่มีอำนาจใดที่จะกล่าวเป็นอย่างอื่นได้ ชายคนนั้นรีบดึงมือกลับในใจของเขาในที่สุดก็สบายใจเสียที รอยยิ้มกลับมาที่ใบหน้าของเขาอีกครั้งและหัวเราะออกมา ลูกของข้าปลอดภัยดีและดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาใดๆด้วย เขารับห่อผ้าไปจากหมอตำแยและหัวเราะอีกครั้ง เมื่อได้ยินเช่นนั้นหมอตำแยก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก อัตราการเต้นของหัวใจนางกลับกลายเป็นปกติ แม้แต่นางก็หัวเราะออกมาอย่างตื่นเต้น ที่นายท่านกล่าวมานั้นถูกต้องแล้ว บางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่แสดงถึงอนาคตของนายน้อยเจ้าค่ะ เขาจะต้องกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งและเป็นบุคคลที่มีเอกลักษณ์เพียงหนึ่งเดียวในยามเมื่อเขาได้เติบโตขึ้นอย่างแน่นอนเจ้าค่ะ เมื่อเขาฟังคำพูดของหมอตำแยได้รู้ว่าคำพูดนี่มันยังคลุมเครืออย่างมาก แต่ก็ช่วยไม่ได้ที่เขาจะหัวเราะ ใช่ใช่ใช่แล้วข้าก็หวังไว้เช่นนั้นใครก็ได้มานี่สิ นำรางวัลให้แก่หมอตำแยหงเป็นเงิน100เหรียญทอง ใบหน้าของหมอตำแยเกิดความปิติยินดีขึ้นมา และพูดออกมาในทันที ขอบพระคุณนายท่านขอบพระคุณนายท่านจริงๆเจ้าค่ะ ผู้เป็นบิดานำทารกไปสู่เตียงของผู้เป็นมารดาและยิ้ม หยุนเอ๋อดูนี่สิ นี่คือลูกของพวกเราดูสิว่าเขาน่ารักแค่ไหน หยุนเอ๋ออุ้มเด็กอย่างทนุถนอมและจูบลงบนหน้าผากและพูดอย่างมีความสุข ท่านพี่ในเมื่อลูกของพวกเราเป็นผู้ชาย ตามที่ได้ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ พวกเราจะเรียกเขาว่าเจียงหยางเซียงเทียน สามีได้หัวเราะอีกครั้งและพูดว่าไม่เลวเลยข้าขอประกาศอย่างเป็นทางการว่า ชื่อของเด็กคนนี้คือเจียงหยางเซียงเทียน ข้าขอเชิญแขกทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ในวันนี้ พรุ่งนี้จะจัดงานฉลองเพื่อเป็นเกียรติแก่บุตรชายของข้า พวกเราจะจัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่ เพียงพริบตาเดียวก็ผ่านไป1 ปี ด้านหน้าทะเลสาบแห่งหนึ่งมีเด็กน้อยคนหนึ่งสูงไม่ถึงเมตรได้ยืนอยู่ด้วยท่าทางว่างเปล่า ดวงตาทั้งสองของเขาได้จับจ้องไปยังก้อนหินกลางทะเลสาบอย่างตั้งอกตั้งใจ เด็กน้อยคนนี้สวมเสื้อผ้าหรูหรา แต่ใบหน้าเขาดูหลากหลายอารมณ์ปะปนกัน เป็นเรื่องแปลกประหลาดที่จะพบเห็นในเด็กวัย1 ขวบ แน่นอนว่าเด็กคนนี้คือเจียงหยางเซียงเทียนและขณะนี้ความคิดของเขามีฉากที่กำลังเล่นอยู่ตลอดเวลาราวกลับว่าได้ดูหนังม้วนหนึ่งและเขาสามารถเห็นถึงภูเขาที่มีรูปร่างเหมือนกระบี่ยักษ์สองเล่ม อีกภาพหนึ่งได้ปรากฏขึ้นที่ห้วงความคิดของเขา เป็นภาพชายหนุ่มหน้าตาดีอายุ 20 ปีและกระบี่เล่มหนึ่ง และภาพของตกโกคิ้วป่ายได้ผ่านการต่อสู้มาตลอด100 ปี ในที่สุดช่วงเวลาที่เขากำลังจะตาย เขานึกขึ้นได้ว่าได้ทะลวงเข้าสู่ขอบเขตเทพกระบี่ หลังจากนั้นเขาจำได้ว่าได้แทงทะลุลำคอของตกโกคิ้วป่าย และจบลงด้วยความตายของทั้งสองฝ่าย